สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อใดก็พามาชมแต่เลาะบ้านนี่แหละจ้ะ เบิ่งค่ะ ฝนตกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใบผักกำลังงามค่ะพี่น้อง อันนี้กะโหระพาเนาะค่ะเนาะ เพาะจากกิ่งค่ะ โชคดี โชคดีค่ะ เกิดให้งามหลายค่ะ ต้นเดียวนี่ก็ค่อยกินอยู่จ้ะเนาะ ใบเขาเอิ้นอีหยังนี่ ใบผักชีใบเลื่อยก็กำลังสิออกดอกอีกพี่น้อง เห็นต้นหนึ่งต้นน้อยๆ กำลังป่งค่ะ มันกำลังสิแตกกอเนาะจ้ะเนาะ Ammy ก็สิค่อยรักษาไปนี่ละจ้ะ ส่ำเฮ็ดได้เนาะ อันนี้ก็ต้นอีหยังก็ใบบักกูดค่ะ มื้อใดก็มาอ้างแต่ผักค่ะ บักกูด ผักอีตู่ ผักหอม พอได้กินค่ะพี่น้องจ้า บักพริกก็กำลังดำค่ะพี่น้อง พริกเม็กซิโก พริกอีหยังนี่ล่ะ <laughs> เผ็ดเผ็ดจ้ะ พริกต้นนี้นี่ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ 2-3 ปีแล้วก็ยังงามอยู่จ้ะ ก็พอมีแฮง อีกต้นหนึ่งอยู่อันซื้อมาใหม่นี่บ่ค่อยงามปานใดจ้ะ กระช่างมันดอก สงสัยกระถางน้อย มันก็เลยบ่งามเนาะ ใบผักแพวค่ะ งามคักเนาะ ผักแพว ตะคงตะไคร้ก็มีค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หลังจากตัดหญ้ามาแล้วฝนตกก็ป่งอีกค่ะ ป่งอีกก็บ่เป็นหยัง สิพาไปเก็บผักค่ะพี่น้องจ้า มาจ้า อย่าพลาดเด้อ รอบแรกของปีค่ะนี่ค่ะ ผักคะน้าฝรั่งเนาะ ผักคะน้าฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่ง Ammy ใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่าย้านมือดำ มันเป็นยางเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็สิอันตัดจังใดล่ะ พี่น้องสิเห็น มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็นั่นผัก เดี๋ยวจะเอาไปซ่อมเอาพี่น้องนี่ ทั้งอยากซ่อม ไปซ่อมอยู่ในบ้านบ่ คือซ่อมอยู่ไส ตัดเอาจังซี่เนาะจ้ะเนาะ มันจังเห็นนำกัน เบิ่งค่ะ นำสนามหญ้านี่แล้วก็สิหาเก็บเอาค่ะ เพราะว่ายามฝนตกแล้วมันก็สิงามค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ตัดฮากเขาเบิดแล้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง มันสิป่งให้บ่นี่ รอเบิ่งอีกค่ะ คันฝนตกก็สิป่งอยู่ดอกเนาะ เอ้ย ได้กับข้าวแลงแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นยังน้อยอยู่จ้ะ บ่เอาจ้ะ เอาไว้ ว่าย่างเล่นอยู่เมื่อกี้นี่ เห็นค่ะ ก็เลยว่าสิเอาไว้ผัดเด้ มีจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นดอกเขาค่ะ อันแก่เนาะค่ะเนาะ ตัวต้นอ่อนก็มีค่ะ เลือกเอา ผัดต้องผัดแบบไฟแฮงเด้อค่ะเด้อ มันจังสิแซ่บ มันจังบ่หยาบ มันโดนแล้วมันสิหยาบค่ะ นี่แหละค่ะกับข้าว อันนี้ก็เดี๋ยวสิ Ammy สิเก็บไปต้ม ผัดก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้สิรสชาติ จืดๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ใบยังสิ พู้นแล้วนี่ ต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง หากินเลาะสวนนี่ละมื้อนี้ <laughs> บ่ไปไกลดอก <laughs> อ้าย เฮ็ดจั่งใดเฮามีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ นี่สิพาไปเบิ่งต้นงามๆ พี่น้อง อันนี้ก็ โอ้ งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะนี่ ใบอันนี้ไปกิน เขาเอิ้นอีหยังเกาะ อันผัก โอ้ย ชื่อมันก็อ่านบ่ออก ผักกาดหินน่ะไหมคะ กินกับสลัดนี่แซ่บค่ะ เดี๋ยวสิตัดไปให้สามีกิน สามีมักกินสลัดกับใบผักหอมๆ นี่ ถือกล้องเวียนไปเวียนมากะอย่าว่ากันเด้อจ้า เวียนหัวกะ เพราะ Ammy กะสายตากะหาแต่ผักจ้ะ ใส่ละ นี่ผักอันนี้อ่อนๆ ค่ะ แต่ว่าขมค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเก็บอยู่ นี่กอบักใหญ่ค่ะพี่น้อง กอบักใหญ่เลย แล้ว เบิ่งค่ะ อวบๆ ค่ะ ไปส้มเอาค่ะ เต็มจานแล้วพี่น้อง กินผู้เดียวได้นี่ สามีจักสิกินนำจักมี <laughs> โอ้ย เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวหาอีกก่อนพี่น้อง อยู่เลาะนี่ละ บ่อึดดอก ผักกาดกำลังป่งจ้ะ ผักกาดป่า ผักกาดป่า นี่นะคะ ชีวิต Ammy ก็หากิน <laughs> บ่มีเวียกมีงานค่ะ หากินอยู่ในสวนนี่ล่ะ หญ้าก็รกค่ะ เดี๋ยวมื้อใดแดดออกสิได้ตัดหญ้าอีกอยู่จ้ะ ตัดแล้วก็ตัดอีกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบักอึค่ะ บักอึก็กำลังสิออกดอกพี่น้อง บ่แม่นกำลังสิออกดอก ออกแล้ว แต่ว่าบ่ได้กินค่ะมื้อนี้ บ่รู้สิเฮ็ดหยังกิน กะสิผัดอันนี้กินก็เลยบ่ได้เอาผักไปกินเนาะค่ะเนาะ ผักกาด ผักกาดขิวนี่เกิดหลายอยู่เด้อค่ะนี่ Ammy สิบ่ได้อึดผักกินดอกกะ เม็ดมันเกิดเองเนาะ นี่ค่ะ ตัดเอา <laughs> มามื้อใดก็พาแต่หาผักหาหญ้าเนาะจ้ะ อย่ารำคาญกันเด้อจ้ะ นี่นะคะ ชีวิตบ่รู้สิเฮ็ดอิหยัง ตัดหญ้าไปตัดผักไปกะถ่ายคลิปไปนำค่ะ คลิปกะบ่ปัง แต่ว่ากะเปิดสร้างรายได้แล้ว กะเฮ็ดไปจ้ะ ผู้ใดมักเบิ่งกะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่เบิ่งกะบ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน แล้วแต่ความสะดวกจ้ะ คือเก่านั่นล่ะ มามื้อใดกะบอกแต่พี่น้องว่าจั่งซี้ล่ะ กะคือสิรำคาญแล้วกะลายตาแน่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า Ammy หันกล้องไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ เพราะว่าสายตาเล็งหาแต่ผักเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ดอกฟันสิงโตเด้อค่ะ เหลืองๆ นี่ เบิ่งค่ะ คันมีแล้วก็บ่กิน อันนี้ผักกาด เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะ อันเอาไปตำอันนั้นไหมจ้ะพี่น้อง หลายอยู่เด้จ้ะ ตำเฮ็ดน้ำยานางนะ นี่ใบอันนี้ มีสิได้กินอยู่จักมื้อ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ พาชมบรรยากาศตอนฮกๆ นี่ละจ้ะ เดี๋ยวมีตอนนี้ก็ได้ผักหลายแล้วเนาะ ก็สิไปเฮ็ดผัก ผัดผักไฟแดงจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ก็มาเบิ่งผักเนาะค่ะเนาะ ผักที่เก็บได้นี่นะจ้ะ กับตะไคร้ค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะค่ะ พาแต่มาเก็บผักเก็บหญ้าค่ะ คันซั้นมันสิบ่แล้วจักเทื่อค่ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็โอลีฟค่ะ โอลีฟลูกกลมๆ ยังสดอยู่ค่ะ ปีนี้บ่ทันได้สุกเด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้เก็บค่ะ คันเก็บก็สิมีโอกาสได้ถ่ายคลิปก็สิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อาหารของ Ammy กับอาหารบ้านๆ นี่ล่ะจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
มาจ้า มากินผัดผักนำกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เสิร์ฟๆ ค่ะ ผัดใส่หมูจ้ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้จ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ผักป่าเลาะบ้านนะจ๊ะเนาะ เก็บกินได้ค่ะ สร้างสรรค์เมนูตามชอบเลยค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า